คุณเอนะครับคือคนที่ติดเชื้อเอดส์
อืม
นะครับแล้วก็เป็นติด HIV 20 กว่าปี
ครับ
แล้วก็ใช้ยาต้านมาตลอด
อืม
มันก็เลยมีอาการข้างเคียง
ครับ
โรคฉวยโอกาสก็คือมะเร็ง
โอ้
ฟังคำสัมภาษณ์ของคุณเอนะครับ
ดีค่ะ ชื่อเอนะคะ อายุ 42 ปี เป็นผู้ติดเชื้อ HIV และมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ ทราบว่าติดเชื้อเนี่ยตอนปี 38 อายุตอนนั้นนะคะเพียง 15 ปีเองนะคะ ไม่ได้บอกใครอะค่ะ ไม่กล้าบอก ปล่อยเวลาค่ะ ล่วงเลยมาถึง 20 ปี CD4 ณ ตอนนั้นนะคะ มีแค่ 16 เลยทำให้มีโรคฉวยโอกาส ก็จะมีเนื้อร้ายที่สมอง ช่องท้อง แล้วก็กระดูกสันหลังค่ะ ซึ่งตาข้างซ้ายมองไม่เห็นนะคะ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยนะคะ ซึ่งคุณหมอค่ะ ก็คือแจ้งว่าเราจะไม่สามารถที่จะกลับมานั่งมายืนมาเดินได้เหมือนเดิม เพราะว่าเนื้อร้ายค่ะมันอยู่ในระยะที่ลุกลามแล้ว ตอนนั้นนะคะ แพทย์แจ้งว่าเราจะอยู่ได้ไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ทางคุณแม่ค่ะ ได้เจอตัวภูมิคุ้มกันบำบัด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ทานมาต่อเนื่องเลยก็คือ 8 เดือนค่ะร่างกายก็เริ่มดีขึ้นนะคะ สามารถกลับมานั่งมายืนมาเดินได้ และที่สำคัญคือสามารถที่จะกลับทำงานใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ ก็พอไปพบแพทย์นะคะแพทย์ก็ตกใจเลยค่ะ แล้วบอกว่า ไปทำอะไรมาทำไมถึงดีขึ้น เพราะว่าด้วยความที่หนูแล้วก็ครอบครัวค่ะ เราปฏิเสธที่จะทำเคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงมาโดยตลอดเราไม่เคยได้ทำอะค่ะ และเมื่อกุมภาพันธ์นะคะ ปี 65 นะคะ หนูได้ขอคำแนะนำในการหยุดใช้ยาต้านเพื่อ bye bye HIV นะคะ และพฤศจิกายนปี 65 นะคะ หนูก็ได้ทำสำเร็จนะคะ หนู bye bye HIV มาแล้ว 15 เดือน CD4 ล่าสุดนะคะคือ 755 นะคะ แล้วก็ตรวจไม่พบเชื้อนะคะ ส่วนของเนื้อร้ายในทุกๆตำแหน่งนะคะ ก็คือเป็นปกติดีทุกอย่าง ร่างกายสุขภาพตอนนี้ก็คือแข็งแรงมากๆค่ะ หนูรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ประหลาดใจมากที่ตัวภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ สามารถที่จะแก้ปัญหาทั้งมะเร็งแล้วก็เอดส์ให้กับหนูได้ หนูต้องขอขอบคุณภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ ที่ทำให้ชีวิตหนู bye bye HIV ได้อย่างสำเร็จ แล้วก็มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เขาใช้แคปซูลอย่างเดียวจริงๆ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
อืม
เขาสาเหตุเขาบอก killer T cell ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
ครับ
และเซลล์ที่ติดเชื้อ HIV ด้วยวิธีเดียวกันนะครับ
ค่ะ